สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในห้องข่าวข้างบ้านนะครับ พื้นที่ที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกันถึงเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ เหมือนนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน คุณผู้ฟังครับ ใครที่คิดว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนบทบาทจากรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้านแล้ว สถานการณ์จะสงบลง ผมขอบอกเลยนะครับว่าเราอาจจะคิดผิดไปหน่อย เพราะตอนนี้สนามการเมืองกลับมาร้อนระอุยิ่งกว่าเดิมเสียอีก โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะถึงจุดแตกหักอย่างเป็นทางการแล้วครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาเจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของพรรคเพื่อไทยกันครับว่าทำไมพวกเขาถึงประกาศกร้าวว่าไม่ร่วมสังฆธรรมกับพรรคประชาชน ในการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน และการตัดสินใจครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์การเมืองไทยอย่างไรต่อไป เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้จัดประชุมสสเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา และผลลัพธ์จากการประชุมนั้นก็คือการประกาศจุดยืนที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการเลยครับ คุณสรวงศ์ เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาแถลงอย่างชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยมีมติที่จะไม่ร่วมสังฆธรรม ในการเป็นวิปฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชน โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้ว คุณผู้ฟังคงจะรู้สึกตกใจ และตั้งคำถามกันเป็นแถวใช่ไหมครับว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงตัดสินใจแบบนี้ คุณสรวงศ์ได้ให้เหตุผลว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เป็นความแค้นหรืออารมณ์ส่วนตัวอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่มันคือเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่และหลักการทางการเมือง พรรคเพื่อไทยให้เหตุผลว่าพวกเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมของพรรคประชาชน ที่ไปยกมือโหวตสนับสนุนคุณอนุทิน ชาญวีรกูล จากพรรคภูมิใจไทย ให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี มันเป็นการปล่อยให้มีการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นมา แล้วยังปล่อยเวลาให้เรื่องนี้ยืดเยื้อมานาน ซึ่งพรรคเพื่อไทยมองว่าไม่เหมาะสมที่จะทำงานร่วมกันในฐานะวิปฝ่ายค้านอีกต่อไป พูดง่าย ๆ ก็คือพรรคเพื่อไทยต้องการจะเป็นฝ่ายค้านที่เป็นอิสระ ไม่ได้ถูกผูกมัด หรือต้องทำงานร่วมกับพรรคประชาชนอีกต่อไป ถึงแม้ว่าจะยังมีการประสานงานกันได้บ้างในบางเรื่อง แต่ก็จะไม่ใช่การทำงานแบบเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนอย่างที่เคยคาดหวังกันไว้ การตัดสินใจครั้งนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงรอยร้าวที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างสองพรรคการเมืองใหญ่ ที่หลายคนเคยมองว่ามี DNA ทางการเมืองที่คล้ายกัน และน่าจะจับมือกันได้
แล้วมติครั้งนี้มันมีความหมายอย่างไร และจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง 1. ฝ่ายค้านแตกคออย่างเป็นทางการ นี่คือการประกาศว่าฝ่ายค้านไม่เป็นเอกภาพอย่างชัดเจนที่สุด นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมาเลยครับ แทนที่พรรคฝ่ายค้านทั้งสองพรรคจะรวมพลังกันตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มแข็ง กลับกลายเป็นว่าต้องมาต่อสู้กันเองในเรื่องของจุดยืนและวิธีการทำงาน 2. ลดทอนอำนาจตรวจสอบรัฐบาล เมื่อฝ่ายค้านไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเต็มที่ อำนาจในการตรวจสอบรัฐบาลก็จะลดน้อยลงไปอย่างมากครับ รัฐบาลเสียงข้างน้อยของคุณอนุทินก็อาจจะทำงานได้ง่ายขึ้น และมีแรงกดดันจากฝ่ายค้านน้อยลง 3. สะท้อนความไม่ลงรอยภายใน มติครั้งนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากแค่เรื่องการโหวตนายกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่มันอาจจะสะท้อนถึงความไม่ลงรอยกันในเรื่องอื่น ๆ ที่สั่งสมมานานระหว่างสองพรรค เช่นวิธีคิดในการแก้รัฐธรรมนูญ หรือแนวทางการทำงานการเมืองในภาพรวม 4. พรรคเพื่อไทยจะพิสูจน์ตัวเองในบทบาทใหม่ คุณสรวงศ์ย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจะทำงานอย่างเต็มที่ในฐานะฝ่ายค้าน และจะใช้ผลงานของตัวเองในการพิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถเป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพได้ ไม่ได้เกิดจากความแค้น หรือการทำงานแบบเล่น ๆ 5. อนาคต MOU ที่เปราะบาง มติครั้งนี้ยิ่งทำให้สถานะของข้อตกลง MOU ที่พรรคประชาชนทำไว้กับพรรคภูมิใจไทย ดูเปราะบางลงไปอีกครับ เพราะ MOU นั้นมีเงื่อนไขสำคัญเรื่องการยุบสภา และการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งหากไม่มีพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยมาร่วมสนับสนุนแล้ว การผลักดันเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะยิ่งยากลำบากขึ้นไปอีกครับ สรุปแล้วคุณผู้ฟังครับ การประกาศไม่ร่วมสังฆธรรมกับพรรคประชาชนของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ ถือเป็นการตอกย้ำว่า ภูมิทัศน์การเมืองไทยหลังจากนี้ จะยิ่งมีความซับซ้อนและไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นครับ แทนที่จะเห็นฝ่ายค้านรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อตรวจสอบรัฐบาล เรากลับกำลังจะได้เห็นสงครามย่อย ระหว่างพรรคฝ่ายค้านด้วยกันเอง ซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปครับว่า เกมการเมืองที่แตกเป็นหลายเสียงแบบนี้ สุดท้ายแล้วใครจะได้ประโยชน์ หรือใครจะต้องบาดเจ็บไปกับมันสำหรับวันนี้ห้องข่าวข้างบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ จะช่วยทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์การเมืองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ